สวัสดี วันนี้ต้องการจะพูดถึงเรื่องพระอภิธรรม พระอภิธรรมเราจำได้ว่าที่ท่านแสดงไว้9บริเฉท บริเฉทที่9จะขึ้นต้นด้วยสมถวิปัสสนานังภาวนานะมิโตปรัง กัมมัฏฐานังปวคามิทุวิทางปิยถากมัง มัคคพาลัญจะนิพพานัง ปันทิโตอะไรอย่างเนี้ย <coughs> ก็แสดงว่า พระ ที่พระพุทธองค์ได้ทรงแสดง ถึงเรื่องพระอภิธรรม ก็ได้ยกสมถะและวิปัสสนา พระพุทธเจ้าไม่ได้แสดงแต่วิปัสสนาอย่างเดียว พระองค์ได้ทรงแสดงสมถะ อภิธรรมก็ถือว่าทำเป็นธรรมชั้นยอดแล้ว ยอดสุดแล้วก็คืออภิธรรม แต่ทำไมยังต้องแสดงสมถะอยู่ เพราะว่าสมถะนั้นเป็นพื้นฐาน การทำจิตให้เป็นสมาธินี่เป็นประการสำคัญ เพราะว่าสมาธิที่ กระทำขึ้นมาเนี่ยมันจะเกิดสติ และมันจะเกิดพลังจิต เมื่อเกิดพลังจิตแล้ว จึงจะเรียกว่าฐานที่มีความมั่นคง เหมือนกันกับคนที่ เขาจะสร้างตึกระฟ้า จะเป็นร้อยชั้นหรือกว่าร้อยชั้น เขาจะต้องสร้างรากฐานนี่ให้มั่นคง เพราะฉะนั้นสมถะคือการสร้างรากฐาน บางคนอาจจะเข้าใจว่า วิปัสสนา ล้วนอย่างที่ท่านเป็นพระอรหันตุสุขวิปัสสก หรือว่าพระปัจเจกโพธ ก็ว่าเป็นวิปัสสนาล้วนจริงอยู่ เป็นวิปัสสนาล้วนนั้นน่ะแต่ท่านก็ต้องมีฐาน คือแม้ว่าฐานไม่ใหญ่ท่านก็ต้องมีฐาน ถ้าไม่มีฐานคือสมถะแล้วจะไปเป็นวิปัสสนาได้อย่างไร เพราะฉะนั้นเมื่อพระพุทธเจ้าจะแสดงมรรคทั้งแปด มรรคทั้งแปดนั้นน่ะ ในขึ้นต้นก็เรียกว่าสัมมาทิฏฐิสัมมาทิฏฐินั่นน่ะก็คือ ปัญญาวิปัสสนา ทีนี้ในสุดท้ายนั้นพระองค์ก็แสดงถึงสัมมาสมาธินั่นแหละคือพื้นฐาน เพราะฉะนั้น บางคนอาจจะคิดว่าไม่ต้องทำสมถะทำแต่วิปัสสนาย่อมเป็นไปไม่ได้ เพราะอะไรเพราะว่าถ้าไม่มีรากฐานแล้วคนจะสร้างตึกสวยงามแค่ไหนมันก็ยุบไม่สามารถที่จะอยู่ได้ เพราะฉะนั้นผู้ที่เจริญวิปัสสนาท่านจึงได้แสดงวิปัสสนูปกิเลสไว้ วิปัสสนูปกิเลส ก็แสดงให้เห็นชัดเจนแล้วว่ากิเลส เพราะว่าวิปัสสนานั้นเป็นเครื่องที่จะกำจัดกิเลส แต่ทำไมจึงยังสะสมกิเลสอยู่ก็เพราะว่าเป็นวิปัสสนู วิปัสสนูนั้นก็มีข้อหนึ่งที่ว่าโอภาโส โอภาโสนะโอสว่างสวัยทั้งกลางวันกลางคืนจิตใจสว่างสวัยมากมาย เรียกว่าสว่างจนกระทั่งตัวเองเข้าใจผิดว่าสำเร็จเป็นพระอรหันต์ ซึ่งแท้ที่จริงแล้วก็คือโอภาโสนั่นก็เป็น วิปัสสนูปกิเลส เราสว่างแจ้งเจ้งแต่ว่า รากฐานจิตนั้นไม่เพียงพอ เมื่อรากฐานจิตไม่เพียงพอ มันก็ต้องล้มละลาย เหมือนกันกับตึกใหญ่ๆที่สร้างขึ้นมาเนี่ยรากฐานไม่เพียงพอมันก็ต้องยุบ ล้มละลายท่านจึงได้แสดงวิปัสสนูปกิเลสไว้เรียกว่าโอภาโส แล้วก็ข้อที่10ของวิปัสสนูนั่นก็คือนิกันติ นิกันติก็เรียกว่า จิตใจนี่เหมือนกันกับพ้นทุกข์ไม่มีที่สิ้นสุดลึกซึ้งเหลือเกินเรียกว่าเหลือแต่เหลือเกินแก่การที่จะลึกซึ้ง แต่ว่าที่ไหนได้นั่นคือกิเลสเพราะกิเลสตัวหนึ่งนั่นน่ะ ที่มีอยู่ในวิปัสสนูนั่นคือสักกายทิฏฐิ สักกายทิฏฐินั่นคือการถือตัวการถือตัวตัวตรงนี้แหละ ที่ วิปัสสนูปกิเลสเกิดขึ้นก็เรียกว่าเป็นกิเลสใครก็โตกว่าเราไปไม่ได้ฉันนี่ วิเศษที่สุดคนอื่น สู้ข้าพเจ้าไม่ได้อันนี้เขาเรียกว่าสักกายทิฏฐิ เพราะฉะนั้น สมถะคือการทำจิตให้ มีกำลังนั้นพระพุทธเจ้าก็กำหนดเอาในมรรคทั้งแปดสัมมาสมาธิ สัมมาสมาธินั้นท่านไม่ได้แสดงถึงอรูปฌานท่านแสดงแต่รูปฌานเพราะฉะนั้นจิตที่จะผลิตพลังจิตได้นั้นจิตอยู่ที่รูปฌาน เมื่อรูปฌาน เมื่อจิตสงบเป็นสมาธิแล้วจิตก็ผลิตพลังจิตพลังจิตก็จะฝังไว้ในที่จิต เมื่อทำมากขึ้นมากขึ้น ก็สามารถที่จะสะสมพลังจิตนี้ให้แข็งแกร่งขึ้นจนกระทั่งถึงจุดพลังอำนาจ ถ้าหากว่า พลังจิตมีเต็มที่แล้วมันก็ถึงจุดพลังอำนาจเมื่อถึงจุดพลังอำนาจเมื่อไรเนี่ยนั่นแหละก็เรียกว่าพลังจิตพอเพียงสมควรแก่การที่จะทำวิปัสสนา ทีนี้ที่พระพุทธเจ้าตรัสถึงวิปัสสนานั้นก็คือให้พิจารณาให้เห็นตามความเป็นจริง ที่ว่าพิจารณาเห็นตามความเป็นจริงนั่นคือร่างกายของคนเราเนี่ยต่างคนต่างยึดถือว่าเป็นตัวเป็นตน มีความรักมีความโกรธมีความ โลภอะไรต่างๆเนี่ยมันก็มาจากจิตใจและร่างกายที่ปรากฏอยู่ร่างกายนั้นเป็นตัวประสานงานเพราะฉะนั้น พระองค์จึงได้ทรงแสดงให้ สาวกพิจารณาเช่นท่านแสดงให้แก่ท่านปัญจวัคคีย์เป็นองค์แรกอย่างเนี้ย ก็แสดงว่ารูปังภิกขเวอนัตตาดูก่อนภิกษุทั้งหลาย รูปไม่ใช่ตน และพระองค์ก็แสดงปริวัติที่สองว่าต่างจริงมยถาภิกขเวรูปังนิจจังวานิจจังวาติรูปเที่ยงหรือไม่เที่ยงปัญจวัคคีย์ก็ตอบว่าไม่เที่ยงพระเจ้าข้า และตอนในสุดท้ายพระองค์ก็แสดงว่าตัสมาธิหาภิกขเว พระเหตุนั้นภิกษุทั้งหลายรูปังนิ อติตังอนาคตังปัจจุปนังรูป ทั้งปวง เนตังมะมะเนโสหมัสสมินะเมโสตาติมันไม่ใช่เราไม่ใช่ของเราและไม่ใช่ตัวตนเรา แล้วก็ให้พิจารณาอย่างนี้เมื่อจิตถึงจุดพลังอำนาจแล้วสามารถพิจารณาได้ รูปสมิงปีนิมิตติก็เบื่อหน่ายในรูปเวทนาเยปีนิมิตติเบื่อหน่ายในเวทนาเบื่อหน่ายในสัญญาเบื่อหน่ายในสังขารเบื่อหน่ายในวิญญาณ ปัญจวัคคีย์ก็ได้สำเร็จเป็นพระอรหันต์ ตอนที่ฟังธรรมจักรนั้นยังไม่ได้สำเร็จเพราะว่าพลังจิตไม่เพียงพอ ยังไม่สมควรที่จะฟังอนัตตลกนสูตรได้ พระองค์จึงให้ปัญจวัคคีย์ทั้งห้านั้นไปสร้างพลังจิตขึ้น จนกระทั่งพลังจิตเพียงพอที่พระองค์ได้แสดงไว้ใน พระไตรปิฎกว่าอินทรีย์แก่กล้าแล้ว พระพุทธเจ้าก็แสดงว่า ปัญจวัคคีย์มีอินทรีย์แก่กล้าหรือยังแก่กล้าแล้วอินทรีย์แปลว่าความเป็นใหญ่เป็นใหญ่ก็คือจิตถึงจุดพลังอำนาจนั่นเอง เมื่อเป็นก็คงจะ อธิบายเรื่องฌาน สมาธิ เมื่อทำลงไปแล้วเนี่ย ก็จะให้เกิดพลังจิต เพราะว่าพลังจิตนั้นเป็นตัวแปรที่มีความสำคัญ การที่จะเป็นสมาธิได้นั้นจิตต้องเป็นหนึ่ง การที่จะเป็นหนึ่งได้นั้น ก็จะต้องมีการบริกรรม ก่อนที่จะบริกรรมนั้น ก็มีอารมณ์มากมายเรียกว่าอารมณ์เหลือล้น เมื่อบริกรรมแล้ว จิตก็เป็นหนึ่งเมื่อจิตเป็นหนึ่งแล้วจิตก็เป็นสมาธิ เมื่อจิตเป็นสมาธิแล้วจิตก็ผลิตพลังจิตเป็นอัตโนมัติ เมื่อทำมากขึ้นหลายครั้งเข้า พลังจิตนี้ก็จะเข้าสะสมไว้ที่จิต เมื่อสะสมไว้ที่จิตมากขึ้นมากขึ้นก็เรียกว่าแข็งแกร่งขึ้น เมื่อพลังจิตรวมตัวกันได้แล้ว พลังจิตก็จะกลายเป็นกระแสจิต กระแสจิตก็เหมือนกันกับกระแสไฟ เช่นอย่าง เขาทำเขื่อน เมื่อเขาทำเขื่อนขึ้นมาแล้วเขาก็กั้นน้ำ พอกั้นน้ำได้แล้วเขาก็ทำช่องเอาไว้ ให้น้ำออกเมื่อช่องน้ำออกเล็กๆไม่ใหญ่มันก็เกิดแรงเมื่อเกิดแรงแล้วมันก็ไปหันกังหัน เมื่อหันกังหันเสร็จแล้วได้รอบมันก็กลายเป็น สถานีไฟฟ้าเมื่อเป็นสถานีไฟฟ้าแล้วมันก็จ่ายกระแสไฟออกไปเป็นดวงไฟ เมื่อเกิดดวงไฟขึ้นมาแล้ว มันก็เกิดแสงสว่าง และกระแสไฟมันก็เป็นทั้ง เขาเรียกว่าอิเล็กทรอนิกส์คือมันเป็นประโยชน์หลายประการที่สุด เป็นคอมพิวเตอร์ก็ได้เป็นเอ็กซเรย์ก็ได้เป็นการเดินรถก็ได้เป็นโทรศัพท์ก็ได้ สารพัดที่ กระแสไฟฟ้า ที่คนจะผลิตขึ้นเป็นได้ทุก ประการทำให้เกิดประโยชน์มหาศาล อันนี้จะเปรียบเทียบให้เหมือนกันกับกระแสจิตกระแสจิตนั้นก็จะกลับกลายมาเป็นฌาน เพราะว่าฌานนั้นจะเกิดขึ้นเองไม่ได้ ถ้าไม่มีพลังจิตที่ให้เกิดกระแสจิตแล้วฌานก็เกิดขึ้นไม่ได้ ฌานนั้นทำให้เกิดความสุข อย่างปฐมฌานนี้ก็มีวิตกวิจารปีติสุขเอกคตา วิตกวิจารนั่นแหละคือคำบริกรรม เมื่อบริกรรมแล้วก็จิตเป็นหนึ่งเมื่อจิตเป็นหนึ่งแล้วอารมณ์ต่างๆหายไปก็เกิดตัวเบา เมื่อเกิดตัวเบาก็เกิดปีติ เมื่อเกิดปีติก็เกิดความสุขเมื่อเกิดความสุขความเป็นหนึ่งตั้งอยู่เท่าไหร่ ความสุขก็จะตั้งอยู่เท่านั้น ท่านจึงจัดเป็นฌานเป็นปฐมฌาน พอทุติยฌานนี้จิตจะลึกซึ้งลงไป เมื่อจิตลึกซึ้งลงไปนั้น ก็ อาการกิริยาก็เหลือเพียงสาม ตัดวิตกวิจารออกไปเสียเหลือแต่ปีติสุขเอกคตา คือเมื่อจิตมันสงบลงไป แล้วก็ พลังจิตมีอยู่แล้วกระแสจิตเกิดขึ้น ลึกซึ้งลงไป เมื่อลึกซึ้งลงไปแล้ว ก็ไม่ต้องบริกรรมก็เรียกว่าตัดวิตกวิจารออกไป เหลือสามเรียกว่าปีติสุขเอกคตา ทีนี้เมื่อจิตนั้นอาศัยกระแสจิต กระแสจิตของ ที่เกิดขึ้นมาจาก พลังจิตนั้นก็จะละเอียดขึ้น ละเอียดขึ้นจนกระทั่งถึง ตติยฌานตติยฌานก็เหลือสองคือสุขกับเอกคตา เพราะว่าวิตกวิจารปีติอะไรไม่มีแล้ว เพราะจิตนั้นได้ละเอียดลงยิ่งนัก การละเอียดลงยิ่งนักนั้นท่านเปรียบเหมือนกันกับคนที่ได้เงินเป็นร้อยเป็นพันล้าน อะไรอย่างเนี้ย แต่ก่อนที่ ไม่เคยได้เลยได้มาล้านหนึ่งเนี่ยดีอกดีใจเหลือเกินว่าได้มากจริงๆ ปลื้มปิติสารพัดแต่พอได้ร้อยล้านพันล้านไปแล้วมันก็อย่างนั้นอย่างนั้นเพราะฉะนั้นในตติยฌานนั้นจึงมีแต่สุขแค่เอกคตา ทีนี้จิตนี้ก็จะละเอียดฌานนี่มันจะละเอียดไปตามกระแสจิต เมื่อละเอียดไปตามกระแสจิตแล้ว มันก็กลายเป็นจตุตถฌาน กลายเป็นจตุตถฌานแล้วก็มีองค์สองอีกเหมือนกันตัดความสุขออกไปเหลือแต่อุเบกขาเอกคตาก็เท่ากันก็เปรียบเทียบเหมือนกันก็ว่าได้เงินเป็นพันเป็นหมื่นล้าน อย่างนี้มันเป็นของธรรมดา ไม่เหมือนกับไอ้ล้านแรกที่มันได้ ล้านต่อไปหลายร้อยหลายหมื่นหลายพันล้านมันก็เฉยเฉยมันก็เลยเหมือนกันกับจตุตถฌานมีแต่อุเบกขาและเอกคตาอย่างนี้เป็นต้น เพราะฉะนั้นในฌานทั้งสี่เนี่ย มันตรงกับองค์มรรคที่พระพุทธเจ้าได้แสดงไว้ถึงมรรคแปดมรรคแปดข้อที่แปดคือสัมมาสมาธิสัมมาสมาธิก็มาจบกันอยู่ที่จตุตถฌาน ทีนี้ส่วนอรูปฌานนั้น ก็เป็นกระแสจิตอีกเหมือนกัน เมื่อเป็นกระแสจิตนี่กระแสจิตนั้นก็จะมากขึ้น พอมากขึ้นแล้วละเอียดขึ้นมาก็กลายเป็นอากาสานัญจายตนะ มีแต่อากาศว่างเปล่า แล้วก็วิญญาณัญจายตนะมีแต่ความรู้สึก อากินจัญญายตนะ นิดหนึ่งก็ไม่มีมันละเอียดยิ่งนัก พอถึงเนวสัญญานาสัญญายตนะนั่นหมดเลย เป็นอย่างนั้นแต่ทีนี้ถ้าหากว่า รูปฌานเนี่ย ทำเข้ามากๆมันก็ทำให้พลังจิตเนี่ยลดลงไปตามลำดับ เพราะว่า รูปฌานนั้นสูบกินพลังจิตไปเยอะ เมื่อเป็นเช่นนั้น คนที่พากันทำสมาธิไม่เข้าใจในเหตุผล ทำจิตนี้ให้ลึกซึ้งโดยที่ไม่รู้จักประมาณ ในที่สุดนั้นก็ จะกลายเป็น คนที่เรียกว่าสติฟั่นเฟือนหรือเรียกว่าประสาทหลอน หรือเรียกอีกในหนึ่งว่า เป็นสิ่งที่ ทำให้ตกไปเขาเรียกว่าโมหะ เพราะฉะนั้น การทำสมาธิที่เรียกว่ามัชฌิมาปฏิปทาการปฏิบัติหนทางกลางนั้นก็คือการที่ทำ จิตให้อยู่ในมรรคแปดสมาธิให้อยู่ในมรรคแปดอยู่ในมรรคแปดก็คือจตุตถฌาน เพราะฉะนั้นจตุตถฌานนี้จึงมีความสำคัญมาก พระเถระที่ท่านแสดงฤทธิ์ในอดีตนั้น เราจะได้ยินคำว่าเมื่อท่านเข้าจตุตถฌานมีอภิญญาเป็นบาทแล้วก็แสดงฤทธิ์ได้ ต่างๆนานาเช่นนี้สวัสดี ที่พระพุทธองค์ได้ทรงตรัสว่าสิ่งนี้เป็นบาปสิ่งนี้เป็นบุญ บาปคือความชั่ว บุญคือความดี แต่พระพุทธเจ้าตรัสว่าสัพพปาปัสสะอกรณัง การไม่ทำบาปทั้งปวง คือไม่ให้ทำบาปเพราะบาปนั้นทำให้เราเป็นทุกข์ กุศลสูปสัมปทา ให้พากันทำบุญกุศล นี่เป็นคำตักเตือน ที่พระพุทธเจ้าได้มีเมตตากรุณา ต่อสรรพสัตว์ทั้งหลายว่า เมื่อไปทำบาปไปแล้วนั้น เขาจะได้รับความทุกข์ทรมานต่อไปอีกเป็นเวลาอันยาวนาน ก็เป็นที่น่าสงสารพระองค์จึงตรัสแนะนำให้ เมื่อเราไม่สามารถจะละได้ก็ต้องหาวิธี ให้คิดว่าตัวของเราที่เกิดขึ้นมาเนี่ย มันยากยากนักหนาที่จะเกิดมาเป็นมนุษย์ แล้วเมื่อมาทำบาปซะแล้วเราก็จะไปกลับไปเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉานอีก มันก็ทำให้เรา เสียโอกาส เมื่อเป็นเช่นนั้น หนทางใดที่จะ หาทางละได้ เพราะว่าบาปนั้น มันเป็นสิ่งที่ มีเป็นเกลื่อนกลาด เมื่อทำผิดลงไปแล้วมันก็เป็นบาปทั้งสิ้น เพราะฉะนั้น เมื่อเรามาคิดได้ว่า ตัวเราเนี่ย มันต้องไปเกิดอีกมันต้องไปมีภพมันต้องไปมีชาติ แล้วบาปนั้นน่ะมันตามไปก่อความทุกข์เข็ญให้ เราก็คงมองเห็นแล้วว่า คนที่มีความทุกข์มีความยากมีความลำบาก มีความเดือดร้อนล้วนแล้วแต่บาปส่งผลทั้งนั้นอายุสั้นตายเร็วพลันเป็นบ้าใบ้เสียจริตผิดมนุษย์ยากจนข้นแค้น มีแต่ความ ทุกข์ยากยากโดยว่า มีคู่ก็ตายจากไปมีลูกมีหลานก็พึ่งไม่ได้ก็สารพัดที่มันจะเกิดขึ้น สิ่งเหล่านี้มันเกิดขึ้นมาจากกรรมที่ตนได้ทำไว้แต่อดีต เพราะฉะนั้นพระพุทธเจ้าจึงได้แนะนำว่าเราอย่าไปทำตลอดจนกระทั่ง ความเป็นพระภิกษุหรือความเป็นนักบวช ยิ่งจะต้องมีความระมัดระวังเรื่องบาป ยิ่งนักหนา เพราะว่าไม่ใช่ว่าเมื่อเป็นพระภิกษุหรือว่าบวชแล้วในพระพุทธศาสนาแล้วก็จะได้แต่บุญอย่างเดียว แต่เมื่อทำผิดบาปมันก็เกิดขึ้นได้ ไม่ว่าผู้นั้นจะเป็นพระภิกษุหรือว่าเป็นฆราวาสหรือว่าบุคคลผู้นั้นจะเป็นคนใหญ่โตมีเกียรติยศชื่อเสียงใหญ่โตมโหฬารหรือว่าบุคคลผู้นั้นจะยากจนข้นแค้น เมื่อทำบาปแล้วได้รับผลเสมอกัน เช่นเดียวกันกับการทำบุญ การทำบุญนั้นสร้างบุญสร้างกุศลคุณงามความดีให้ทานรักษาศีลภาวนา สุดแล้วเมื่อทำได้อย่างใดอย่างหนึ่งก็เรียกว่าเป็นบุญ ให้ทานก็เป็นบุญรักษาศีลก็เป็นบุญ ภาวนาก็เป็นบุญ ช่วยเหลือสงเคราะห์สรรพสัตว์ทั้งหลายก็เป็นบุญแสดงธรรมก็เป็นบุญฟังธรรมก็เป็นบุญ ช่วยเหลือผู้อื่นที่ตกทุกข์ได้ยากก็เป็นบุญ บุญก็มีเกลื่อนกลาดเหมือนกัน มากมายที่คนที่จะทำได้ เพราะฉะนั้นถ้าเมื่อได้คิดว่า เรานั้นเป็นมนุษย์ยากนักหนา เราก็ควรจะคิดว่า อะไรที่มันเป็นบุญที่จะติดตนตามตัวลงไปเป็นเสบียง บุญนี้เท่ากันก็ว่าเป็นเสบียง เมื่อคนเป็นเสบียงเดินทางแล้วมันก็ไม่ลำบาก คนที่ไม่มีเสบียงเดินทางแล้วมันก็ลำบากนักหนา เพราะฉะนั้นบุญเนี่ย พระพุทธเจ้าจึงตรัสว่าปุญญานิปรโลกัสสมิงปฏิฏฐาโหนติปานินัง บุญเท่านั้นที่จะเป็นที่พึ่งของสัตว์ในโลกหน้า ไม่มีอะไรที่จะมา เป็นที่พึ่งแก่เราได้ เราจะไปพึ่งลูกพึ่งหลานพึ่งญาติพึ่งมิตรให้เขาทำบุญ อุทิศส่วนกุศลให้มันก็ยากนักหนา นานๆก็จะทำสักทีหนึ่ง เพราะฉะนั้นเรามีชีวิตอยู่เราเป็นผู้ไม่ประมาทสร้างบุญสร้างกุศลเอาไว้ เมื่อสร้างบุญสะสมบุญสะสม บุญกุศลไว้มากแล้วบุญก็จะเพิ่มพูน เมื่อเพิ่มพูนมากแล้วก็กลายเป็นวาสนากลายเป็นบารมี ส่งเสริมบุคคลผู้นั้นให้ได้ถึงสวรรค์และนิพพานอย่างนี้เป็นต้นสวัสดี
สาธุ